ครับเราจะดูข้อสอบ PAT2 นะครับในส่วนของวิชาเคมีนะฮะ ดูข้อที่58กันนะครับหนูลองดูโจทย์ข้อที่58พร้อมพี่มาสิ58โจทย์ว่าไงลองดู58นะครับก็บอกก๊าซชนิดหนึ่งหนัก1กรัมที่อุณหภูมิ12องศาเซลเซียสความดันเป็น1บรรยากาศนะครับมีปริมาตรเป็น2ลิตรนะครับถ้าก๊าซชนิดนี้หนักนะฮะถ้าก๊าซชนิดนี้หนักเท่าไหร่ครับหนัก2กรัมที่69องศาเซลเซียสนะฮะและความดันเป็น0ความดันเป็น608มิลลิเมตรประหลอดจะมีปริมาตรเท่าไหร่ นะฮะจะมีปริมาตรเป็นเท่าไหร่ ทำไงดี นะครับจะมีปริมาตรเป็นเท่าไหร่ เป็นก๊าซชนิดเดียวกันถูกไหมครับ ถูกนะ ฮะเป็นก๊าซชนิดเดียวกันเมื่อเป็นก๊าซชนิดเดียวกันเราใช้สูตรนี้ได้ครับ นะก๊าซชนิดเดียวกันหนูใช้สูตร P1 V1 ส่วนอะไรนะ T1 แล้วก็ M1 ฮะจับเท่ากับ P2 V2 แล้วส่วนด้วย T2 M2 ได้เลยครับ นะฮะและอะไรก็ตามที่มันคงที่หนูก็ตัดทิ้งนะฮะ นะอะไรคงที่บ้างนะครับไม่มีคงที่เลยครับก็ต้องว่ากันเลยนะครับสูตรนี้เงื่อนไขในการใช้นะฮะเวลาเราจะใช้สูตรนี้หนูต้องรู้จักเงื่อนไขในการใช้นิดหนึ่ง นะครับ P คือความดันนะครับความดันหนูจะแทนหน่วยอะไรก็ได้แต่สองข้างต้องหน่วยเดียวกันประเด็นที่1ประเด็นที่2 V คือปริมาตรครับสองข้างหน่วยอะไรก็ได้ครับแต่ต้องหน่วยเดียวกัน นะฮะแล้ว M ก็คือมวลเป็นกรัมนะครับแล้วส่วน T คืออุณหภูมิ T บังคับครับอุณหภูมิต้องเป็นเคลวินเท่านั้น นะครับแล้วหนูก็อย่าลืมว่าอุณหภูมิเคลวินหาได้จาก273แล้วบวกด้วยเซลเซียสแน่ โอเคนะฮะคราวนี้พี่ขออนุญาตเลยครับเริ่มต้นแทนเทอมทางซ้ายก่อน1กรัม12องศาซีความดัน1บรรยากาศปริมาตร2ลิตรความดัน1บรรยากาศขออนุญาตแทน760แล้วกันครับมิลลิเมตรประหลอดนะ mmHg นะฮะปริมาตร2ลิตรครับนะ2ลิตรนะ 2 dm กำลัง3แล้วกันครับแล้วหารด้วยอุณหภูมิ12องศาเซลเซียสนะครับ273บวก12เข้าไป นะ273บวก12ฮะขี้เกียจบวกเลขเต็มที่เลยครับ285 285ครับเคลวินนะครับแล้วมวลเป็นกรัมก็คือ1กรัมฮะ เทอมทางขวาครับ เทอมทางขวาความดันอยู่ที่608ครับ608มิลลิเมตรประหลอดครับ mmHg นะฮะปริมาตรเป็นลิตรเขาให้เราหาครับติด V2 ไว้นะครับส่วนอุณหภูมิอยู่ที่69องศา C นะ273หนูต้องบวกด้วย69ครับออกมาเป็น342ครับ นะเคลวินนะฮะส่วนมวลเป็นกรัมนะฮะ2กรัม นะ2กรัม เรียบร้อยแล้วครับที่เหลือคือการย้ายข้างครับนะฮะแล้วหาค่า v 2เท่าไหร่โจทย์ประเภทนี้พี่ว่าง่าย นะครับถ้ามันจะยุ่งก็ยุ่งตรงคิดเลขสุดท้ายหนูต้องคิดเลขให้ได้เท่านั้นเองนะครับคิดเลขให้ได้นะ760นะฮะคูณ2นะครับย้ายนี่ขึ้นไปคูณครับคูณด้วย3 4 2แล้วคูณ2นะฮะตัวหารมีอะไรบ้างมี2 8 5ครับ แล้วก็ เอา608ไปหารอีกทีครับปริมาตรออกมาหน่วยเป็นลิตรแล้วครับ โอเคนะฮะ นะด้วยความเป็นลูกผู้ชายเต็มที่เลยครับขออนุญาตขี้โกงครับ calculator นะเดี๋ยวกดโชว์เลยฮะ760คูณ2คูณ2แล้วคูณ342 342ไงแล้วหารมีความสุขจริงๆ285 285แล้วก็หารฮะ608ครับตุ้ม <laughs> เฮ้ยมันลงตัวนะลองคิดดูนะครับนะ แล้วบอกพี่ไม่ต้องบอกให้หนูลองคิดหรอกค่ะ ไม่ต้องบอกให้หนูลองคิดหรอกค่ะเวลาหนูทำจริงๆหนูก็ทำไมเนี่ยหนูก็ต้องคิดอยู่แล้วครับลองดูฮะเลขมันออกมาเท่านี้เลยครับจริงๆ นะครับพี่กดไม่ผิดหรอกครับ นะฮะจริงๆนะเท่านี้เลยล่ะครับเบ็ดเสร็จคำตอบเลือกข้อ2ครับ โอเคนะฮะ58 เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ครับเป็นเรื่องของของแข็งของเหลวและก๊าซนะครับ58พี่เคเฉลยข้อที่2ครับ ผ่านนะฮะ